สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเขาอีกแล้วนะคะอยู่ Play Puzzle ค่ะ วันนี้เขาจะมาแนะนำกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์นั่นเองเนาะ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งถามเขามาว่าเนี่ย กิจกรรมอีเวนต์หรือว่าอะไรเนี่ยเขาทำกันยังไงเนาะ อันดับแรกให้น้องๆเข้ามาที่งานคืนสู่เหย้าเนาะ มันจะมี quest เขียนบอกว่าให้เราอะ ทำอะไรบ้างเนาะก็คือเราก็พยายามดูแล้วก็ทำตามที่คำสั่งที่มันบอกเนาะ เหมือนสมมติว่า มีคำสั่งแบบขอแต่งงานอย่างนี้สองคนอย่างเงี้ยเราก็ทำไปเนาะเราถึงจะได้ item หรือของรางวัลมาเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือกิจกรรมกับไอ้นี่จำกัดเวลาเนาะซึ่งกิจกรรม จำกัดเวลาเนี่ย ก็ถ้าสมมติเพื่อนๆทำผ่านเนี่ยก็จะได้แบบพวกตำลึงพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะดีมากแล้วก็เพื่อนๆต้องไปทำกันเยอะๆนะตำลึงมันได้เยอะมากเลย นี่คนที่เขาทำผ่านไปแล้วก็มีเนาะ กิจกรรมแบบจำกัดเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าบางกิจกรรมมันก็แบบเอาแบบ login 2 วันบางกิจกรรมก็จะเป็นแบบว่าไม่ต้อง login อะไรเลยก็มีเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่ง ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทำอ่ะมันค่อนข้างจะได้เงินตำลึงง่ายๆเลยไงแบบ100ตำลึงอย่างเงี้ยคือมันได้ง่ายมากเลย ส่วนกิจกรรมเนี่ยมันเป็นกิจกรรมแบบว่าหมุนวงล้อหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะก็สามารถสุ่มฟรีได้2ครั้งเนาะของเขา2ครั้ง3ครั้งขึ้นอยู่จำนวนเนาะ ถ้าใครเป็นสายเติมเนี่ยก็กิจกรรมนี้ก็ได้เนาะเติมไปเลย
ข้ามักจะได้ยินว่าเรื่องในวังนั้นดีร้ายไร้พึ่งพาจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ยังไม่แน่นอน
แล้วก็กิจกรรมเช็คอินอย่างเงี้ยเพื่อนๆควรไปเช็คอินทุกครั้งเนาะเพราะว่าเราก็จะได้แบบของรางวัลมาด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นไม่ได้อะอยากให้เช็คอินแบบฟรีเนาะ หรือว่าใครแบบอยากจะเสียแบบตำลึงก็ได้เนาะเอาแล้วแต่ความสะดวกเลย ของมันก็จะมีตามวันที่เราเล่นเนาะถ้าเราเล่นทุกวันเราก็ได้ของตามที่กำหนดอะเนาะแล้วก็ตำลึงมันก็ได้ทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันอะทุกๆที่มันกำหนดจำนวนวันอะเราก็จะได้ตำลึงมาด้วยเนาะ100ตำลึง นี่แหละมันจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเนาะ นี่แล้วก็พวกอีเวนต์พวก quest ประจำวันอะพยายามทำให้ครบเนาะ ก็จะมีเท่านี้แหละถ้าเป็นพวกอีเวนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะก็คือเขาก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้เนาะ ยังไงก็ ถ้าเหมือนตัวล่าสุดไอเนี่ยเพลงรักฤดูหนาวเนี่ยมันจบไปแล้วเนาะอีเวนต์ จริงๆถ้าทำครบอะมันก็สามารถแลก item ได้เนาะถ้าว่ายังไงก็ขอจบคลิปการแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะถ้าเป็นไปได้ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะทุกคนมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อบ๊ายบาย